เอ้าหายแล้วเหรอ <laughs> พี่โดมนะครับจบ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับเกียรตินิยมอันดับ2นะครับ ก็ยินดีมากที่ <laughs> สุดท้ายก็เรียนจบสักทีนะฮะหลังจากก็ใช้ชีวิตอยู่ในชมรมโรตาแรคท์มาตลอด 4 ปีนะฮะรู้สึกก็ที่จะไม่จบเพราะว่ามัวแต่ทำงานเนี่ย <laughs> ทำงานชมรมอยู่เนี่ยฮะก็ฝากให้ถึงน้องๆทุกคนนะที่กำลังจะเรียนจบแล้วนะฮะในปีต่อๆไปนะฮะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่า มีงานชมรมก็มาช่วยกันทำแต่ก็อย่าทิ้งการเรียน แล้วก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆรุ่นเดียวกันด้วยที่จบก็ขอบคุณที่ช่วยกันทำงานชมรมมาตลอด 4 ปีนะฮะก็แบบว่าเป็นรู้สึกเป็น ความสุขอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่าได้ทำงานด้วยกันมาตลอดนะฮะก็ขอบคุณจริงก็ปีนี้ก็เราก็ได้เรียนจบด้วยกันได้มาถ่ายรูปกันแล้ว ก็ขอบคุณมากๆนะฮะก็อย่าลืม พรุ่งนี้ยังเหลืออีกวันนะฮะถ้าวิดีโอได้ลงก็ได้ลงในคืนนี้นะฮะก็จะบอกว่าพรุ่งนี้มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ 4:30 ที่เทวาลัยนะฮะ ก็อยากฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนก็ขอให้ตั้งใจเรียนเต็มที่นะฮะมีความสุขมากๆเลยนะฮะครับ ก็ โย แค่นี้แหละฮะ ครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ